น้ำมันหล่อลื่นที่ใช้แล้วน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นพิษเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพิษเนี่ยจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
จริง
ค่ะ
ทำไมถึงเวลาที่มันไม่หล่อลื่นมันยังไม่ได้ใช้เนี่ยจึงไม่ค่อยเป็นพิษแต่พอใช้แล้วทำไมถึงเป็นพิษ
ค่ะเนื่องจากน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยมันต้องมีส่วนผสมของสารนะคะที่ใช้กับคุณสมบัติของเครื่องยนต์แต่ละประเภท และเมื่อใช้งานไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีการสึกหรอของเครื่อง นะคะ รวมถึงเรื่องมีไอน้ำผสมอยู่ แล้วก็มีตัว สารที่จะก่อให้เกิดความเป็นกรด
เป็นพิษเมื่อไหร่เป็นพิษเมื่อเราเผาไหม้มันออกมาในอากาศหรือเป็นพิษเมื่อผมเทลงไปในดินหรือว่าเทลงไปในน้ำ
ทั้งหมด
ตรงไหนที่เป็นพิษ
ทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดเป็นพิษถ้าผมเทลงไปในดินนะครับ
ค่ะ ทั้งตัวน้ำมันเองที่เป็นมีผลกระทบต่อในดินนะคะทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงนะคะสัตว์หน้าดินเนี่ยก็จะตายนะคะ
ครับ อืม
รวมถึงเรื่องของ ปริมาณสาร โลหะหนักต่างๆเนี่ยที่ไม่ย่อยสลายจะสะสมอยู่
ครับ
ก็จะอยู่ในดินนะคะอาจจะเข้าไปสู่ในวงจรของพืชของสัตว์นะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้ในระยะยาวเนี่ยจะเป็น มีปัญหาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากทีเดียวค่ะ
เอาบางคนเขาเอาไปเทในดินเพื่อกันมดกันปลวกมันจะได้ไม่เข้ามาไม่ดีหรือครับ
อันนั้นเป็นการใช้ที่ผิดวิธีค่ะ
ผิดวิธี
ไม่ถูกต้องค่ะคือ
อืม
การปลวกกันมดเนี่ยน่าจะใช้วิธีอื่น
ครับ
มากกว่าการเอาน้ำมันเครื่องไปเทค่ะ
ถ้าน้ำมันเครื่องไปเทเนี่ยต้นไม้ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นค่ะ
ต้นไม้ก็ไม่ขึ้นด้วย
ไม่ขึ้นค่ะ
โอ้ถ้าเอาไปลงน้ำนะครับ
ลงน้ำนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะนอกจาก น้ำมันเนี่ยนะคะ ไม่ผสมน้ำ เวลาที่น้ำมันลงน้ำเนี่ยเราจะเห็นฝาตัวนี้เองเนี่ยเป็นการปิดกั้น
อืม้
การ ออกซิเจนละลายตามธรรมชาติเนี่ย
อืม
มันจะเปลี่ยนแปลงปกติ สิ่งมีชีวิตอยู่ในน้ำ
ครับ
ต้องมีออกซิเจนหายใจเหมือนคนอยู่ในอากาศถูกไหมคะอาจารย์
อืม
เมื่อออกซิเจนเนี่ยมันถูกปิดกั้น
อืม
สิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ไม่ได้นะคะขณะเดียวกันเนี่ยไอการสังเคราะห์แสงเพราะว่าเมื่อมีฝ้าปิดกั้นอยู่เนี่ยการสังเคราะห์แสงของพืชน้ำแพลงก์ตอนพืชเนี่ยมันก็ไม่ปกตินะคะ
ครับ
อาหารสารอาหารในน้ำก็เปลี่ยนแปลงคือมันมีผลกระทบไปหมดนะคะซึ่ง ไม่ถูกต้องอย่างยิ่งเลยที่ลงในแหล่งน้ำ
เอาถ้าเกิดบอกว่าลงในแหล่งน้ำกลัวว่ามันจะไปปิดออกซิเจนไม่ให้ออกซิเจนมันลงไปในน้ำสัตว์ในน้ำจะมีปัญหา ผมลงดินเลยอัดลงดิน อัดลงไปอยู่
ก็มี ดินเนี่ยนะคะจะมีช่องว่างของเม็ดดินนะคะ น้ำมันพวกนี้ก็จะต้องถูกซึมลงไปในชั้นน้ำใต้ดิน
ครับ
เรามีบางพื้นที่ที่ใช้น้ำบ่อตื้น หรือว่าน้ำบาดาลในที่สุดแล้วมันก็ไปแพร่กระจายทำให้มีผลกระทบทั้งตัวแหล่งน้ำใต้ดินเองนะคะและ สิ่งมีชีวิตในดิน
สิ่งแวดล้อมเนี่ยฮะ เป็นไง พวกนี้จะทำพวกให้น้ำถ้าลงแม่น้ำก็น้ำก็จะเสีย พวกปลาก็จะตายพวกเนี้ย พวกผักพวกหญ้าพวกผักพวกไอ้ที่พวกหญ้าพวกอะไรที่ขึ้นตามหนองน้ำตายหมดแล้วฮะ
กับผิวหนังกับเรานี่อันตราย ถ้าคนแพ้นี่ไม่ได้เลยนะครับ
สมมติมือเลอะน้ำมันโดยเพราะใช้แล้วเนี่ย ให้ล้างมือเลย เหมือนพอๆกับน้ำกรดเลยสิ่งแวดล้อมนี่ความจริงผมว่านั่นคือไม่รับผิดชอบเลย นะฮะมาถึงปั๊บแล้วเทใส่ท่อน้ำไปเนี่ยจริงๆเราทำได้ ง่าย
แล้วที่เผาไหม้ออกมานะครับ เห็นว่าประเดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยบางทีเขาก็ต้องเอาน้ำมันเครื่องผสมเข้าไปด้วยใช่ไหมในน้ำมันเบนซินเพื่อที่จะทำให้ไม่รู้สิมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่ามันต้องใช้อ่ะ
เครื่องสองจังหวะ ครับ
มอเตอร์ไซค์2จังหวะเนี่ยนะคะน้ำมันเครื่องเนี่ยจะถูกเผาส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกเผาไปหมดกับการ เร่งเครื่องนะคะนั่นคือปัญหาที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีมากที่สุดเนี่ยนะคะและเป็นปัญหามลพิษทางอากาศอยู่ก็เพราะว่าเครื่องยนต์
อืม อืม
มอเตอร์ไซค์2จังหวะนี่เองนะคะ
มันจะมีปัญหาอะไรครับเมื่อมันออกมาในอากาศ
จะมีปัญหา มันก็ยังมีส่วนผสมที่มันเผาไหม้ไม่หมดนะคะบวกกับโลหะหนักนะคะ
อืม
ออกมากับ อากาศและถ้าในสัดส่วนของ มลพิษพวกนี้ถูกปล่อยออกมามากโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่การจราจรติดขัดนะคะ
ครับ
อาจารย์จะเห็นว่าเวลาไฟแดงเนี่ยมอเตอร์ไซค์จะออกไปข้างหน้า
อ่าอ่า
นะคะ แล้วเวลาไฟเขียวทีหนึ่งเนี่ยทุกคนจะเร่งเครื่องนะคะถ้าอาจารย์ไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยอาจารย์จะทนไม่ได้นะคะ
อืม มีคนเขาบอกว่าน้ำมันเครื่องที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย สถิติเมื่อปี 2541 บอกว่าประมาณ 30% นั้นสูญหายไปกับการใช้
ค่ะ
นะครับประมาณ 100 กับ 21 ล้านลิตร
ค่ะ
หายไปจากการใช้ อีก 34% บอกเททิ้งไม่รู้ไปเททิ้งที่ไหนยังไงคือยังไม่รู้ข้อมูล
ค่ะตรงนี้เป็นจุดที่จะต้องมาคุยกันว่าจะทำอย่างไรว่าพวกนี้คงจะไปอยู่ในดินในน้ำในชายฝั่งทะเล
มีการกรองกลับไปใช้ใหม่นี่ก็ดีเหมือนกันนี่รีไซเคิลไม่ใช่เหรอครับ
ถูกค่ะแต่ว่าเท่าที่ทราบอยู่เนี่ยโรงงานเขาเรียกโรงงานน้ำมันดำนะคะคือเอาน้ำมันเนี่ยดำๆแล้วก็มากรองด้วยกรดแล้วก็ผ่านกระบวนการเพื่อให้ได้ ฟอกหรือกรองเนี่ยนะคะให้ได้น้ำมันเครื่อง
อืม
เอากลับไปใช้อีกนะคะแต่ปัญหามีอยู่2อย่างคือว่าโรงงานพวกนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีการกำจัดไอ้ส่วนที่เหลือเพราะฉะนั้นท่านรองรัชดาคงจะ บอกได้ว่าโรงงานพวกนี้มีปัญหาในเรื่องของ ส่วนที่เหลือออกจากการกรองแล้วก็คุณภาพของน้ำมันเครื่องที่กรองแล้วเนี่ยไปขายเป็นเกรด2หรือไปผสมซึ่งทำให้มีปัญหาอยู่ในเรื่องของการใช้งาน
หมายความว่าพอกรองแล้วเนี่ยไอ้ของที่กรองออกมาเนี่ย
ครับ
อันนี้มีปัญหาเหมือนกัน
มีปัญหาครับอาจารย์ลองคิดดูซิว่าใช้แล้วเนี่ยนะฮะความสกปรกรวมถึงส่วนที่เป็นได้จากการสึกหรอเนี่ยมันก็อยู่ในนั้น
อืม
เมื่อกรองเสร็จนะฮะเอาไปต้มเสร็จฟอกเสร็จนะฮะ แล้วก็เอามาใช้เนี่ยนะฮะในส่วนที่เหลือจากการกรองเนี่ย ก็ไม่มีการจัดการกันที่ถูกต้องวิธีนะครับก็มักจะกองไว้ในบริเวณอาคารโรงงาน
ครับ
นะครับในแม้กระทั่งเมื่อกรองแล้วหรือที่เราเรียกว่าไป refine แล้วเนี่ยนะฮะ ส่วนนี้เอามาใช้เป็นน้ำมันพื้นฐานอีกนะฮะเมื่อมาใช้น้ำมันพื้นฐานเนี่ยมันก็ได้คุณสมบัติมันก็จะไม่ดีนะครับคุณสมบัติอย่างดีก็ไม่น่าจะเกินมาตรฐานที่เรียกกันว่า
อืม
SAE 30 นะครับก็คือว่าก็คงจะใช้งานไม่ได้นานนะฮะทนความร้อนไม่ได้สูงนะการหล่อลื่นก็ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ก็
อืม ตกลงน้ำมันที่เขาเอาไปกรองแล้วเอาไปผ่านอะไรกระบวนการนั้นเอามาขายใหม่เนี่ยคุณภาพไม่ค่อยดีนะ
ครับ คือมันใช้ได้ฮะแต่ต้องเลือกใช้กับเครื่องยนต์นะฮะตามประเภทนั้นๆเช่นรอบไม่จัดนะฮะใช้งานไม่หนักเป็นต้นนะฮะ อาจารย์คงจะเคยได้ยินนะฮะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเนี่ยมักจะมีคนบอกว่าต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก 2,000 กิโล
อ่าอ่า
3,000 กิโล
อ่า
อันเนี้ยนะเป็นสมมติฐานอันหนึ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าพวกที่ขายน้ำมันเครื่องหรือปั๊มที่แนะนำเราอย่างนั้นเนี่ยจะใช้น้ำมันที่ได้จากส่วนนี้ หมายว่าน้ำมันใช้แล้ว
อ๋อเลยต้องเปลี่ยนบ่อย
เปลี่ยนบ่อยหน่อยถ้าเปลี่ยนบ่อยก็คงจะมีผลกระทบน้อยนะครับ
อ๋อ
หรือไม่ก็ไปใช้ในเครื่องสูบน้ำนะฮะเครื่องที่ใช้ในการเกษตรซึ่งรอบไม่ค่อยจัดอันนี้ก็พอใช้ได้นะครับอันนี้
แล้วเขาเอาไปใส่ไอ้กระป๋องน้ำมันพวกนี้หรือเปล่ากระป๋องที่อยู่ข้างหลังผมก็มีเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขามารับซื้อไปด้วยไม่ใช่เหรอครับไอ้กระป๋องพวกนี้เวลาขายของเก่า
การเอาไปใช้ต่อเนี่ยมันก็มีทั้งที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ถูกต้อง ที่ถูกต้องก็คือ บอกผู้บริโภคตรงๆ บอกผู้ใช้โดยตรงว่านี่เป็นน้ำมันเครื่องเกรดต่ำนะ
อืม
ไปใช้กับเครื่องยนต์ภายในที่สันดาปภายในคืออย่างที่ไปใช้กับที่เราใช้อย่างนี้ไม่ได้ นอกจากเอาไปหยอดโซ่ เอาไปหล่อลื่นไอ้พวก ล้อเลื่อนอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยได้ ทีนี้ไอ้ส่วนที่ผิดก็คือ เอาไปปลอมเครื่องหมายการค้าเขาอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยก็ไปซื้อกระป๋องเปล่าของเขามา
อืม
แล้วก็เติมกลับเข้าไปใหม่ก็ไปหลอกขายหรือ ไม่ได้ไปผสมไอ้พวกสารปรุงแต่งคุณภาพให้ดีเท่าที่ควร แล้วก็ไป ใส่เกรดสูงๆติดไว้ที่ข้างกระป๋องว่าเป็นเกรดชั้นดี อะไรพวกนั้นนะครับ
อืม
นั่นคือตัวปัญหาที่ทำให้เราจะต้องแก้ไขโดยด่วนครับ
มันมีแผงตะกั่วไม่ใช่เหรอเวลาเราซื้อเนี่ยเราเปิดขึ้นมามันมีแผงซีลอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไม่ยากเลยครับอาจารย์นะ
ครับ
ไม่ยาก
หาง่ายมาก
ไม่ยากที่จะปลอม
เขาทำไง
ก็เป็นกระดาษตะกั่วหรือฟอยล์อย่างนั้นนะครับ แล้วก็ใช้เตารีดนี่แหละครับ รีดปุ๊บเข้าไปมันก็
เตารีด
อ๋อ
ปิดเข้าไปเหมือนเดิม
ตามบ้านรีดได้
เอาเตารีดรีดแล้วให้มันติดไปเหมือนเดิม
ครับ ครับ
โอ้โห
เขาเลียนแบบได้ทุกอย่างครับ
โอ้คนไทยนี่ชั้นหนึ่งเลยนะครับ <laughs> คราวนี้อันนี้เป็นการกันนั้นกลับไปใช้ใหม่อันนี้สถิติตรงนี้ประมาณ 5% บอกเผาเป็นเชื้อเพลิงนี่ประมาณ 2% ไอ้เผาเป็นเชื้อเพลิงนี่คืออะไร
ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่เนื่องจากว่าอย่างที่ ได้เรียน ว่าน้ำมันเครื่องใช้แล้วเนี่ยมันมีโลหะหนักนะคะ
อืม
เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงก็คือแทนน้ำมันเตา
อืม
นะคะน้ำมันเตาเนี่ยอาจจะลิตรหนึ่ง4 บาทนะคะแต่ว่าไปซื้อของเก่าเนี่ยอาจจะ2 บาทครึ่งราคาก็มาผสมนะคะเพื่อที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงแต่ว่าปัญหาก็คือว่าเตาที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้มีตัวกรองมลพิษทางอากาศ
อืม อืม อืม
นะคะก็จะทำให้ไอ้พวกโลหะหนักบวกกับเขม่าที่เกิดจาก ส่วนต่างๆที่มีอยู่ผสมในน้ำมันเครื่อง
ครับ
ที่ใช้แล้วเนี่ยหลุดออกไปในบรรยากาศนั่นก็เป็นปัญหามลพิษทางอากาศต่อเนื่องค่ะ
โอ้ มันก็ไปหาเรื่องอากาศอีก
ถูกค่ะ
และอันนี้บอกว่าชาวบ้านใช้โดยตรงเพียงแค่ประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็คือหรือประมาณ4ล้านลิตร 4.5 ล้านลิตร
ค่ะ
ไอ้โดยตรงนี้เข้าไปทำอะไร
คือในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีการ ทำบล็อกซีเมนต์หรือว่าเอาไปทาไม้คือเวลาทาบล็อกแล้วเนี่ยนะคะหล่อแบบมันก็จะไม่ติดแล้วทำให้แกะง่ายนะคะ
อ๋อ
หรือว่าทาโซ่หรือเอาไปทาไม้กันปลวกอย่างที่ มีบางคน ทาไม้หรือกัน ท้องเรืออะไรทำนองนั้นนะคะ
พวกนี้มีผลอะไรไหมเพราะ
ก็ใช้ มีผลอยู่ที่ว่าถ้าใช้ไม่ดีนะคะหมายถึงว่ามัน อยู่ในพื้นที่โล่งหรือว่าในส่วนที่เหลือเนี่ยก็อาจจะมีบางส่วนที่ หกลาดลงไปในดิน
ในชาร์ตอันนี้บอกว่าอีก 18% หรืออีก72ล้านลิตรบอกไม่เข้าสู่ระบบซื้อขายเลยไม่รู้มันไปไหนหายไปอีก
แต่อันนั้นแหละคือปัญหาที่จะต้องรู้ว่า มันหายไปไหนนะคะ
มันหายไปกับการไปหยอดเครื่องราชการหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าต้องออกคิดว่าอยู่ที่เรือ
มี ค่ะอยู่ที่เรือเพราะว่าเรือประมงเราเนี่ยใช้น้ำมันเยอะนะคะ
อ๋อ
แล้วท่าเรือเนี่ยไม่มีจุดที่จะให้ถ่ายน้ำมันเครื่องใช้แล้ว
อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาว่าอาจจะสอดคล้องกับว่ามีบางฤดูกาลที่ชายฝั่งของเราเนี่ยมันจะมีก้อนน้ำมันอะไรเนี่ยขึ้นมาทำให้ชายหาดสกปรกซึ่งต้องเก็บประจำซึ่งอันนั้นก็อาจจะมีส่วนหนึ่งเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องเรือที่ใช้แล้วและถูกระบายทิ้ง